กล่าวถึงตำนานยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้พิทักษ์ขุนเขา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ขุนเขากลางป่าใหญ่ ที่ล้อมรอบไปด้วยเมฆป่าสูงใหญ่ และหมอกบางเบาอันเงียบสงบ มีตำนานกล่าวขานถึงกลุ่มยักษ์วาลี ผู้พิทักษ์ขุนเขา ผู้เป็นดังวิญญาณแห่งธรรมชาติ ที่คอยปกป้องขุนเขาลูกนี้ไว้จากสิ่งชั่วร้ายและภยันอันตรายที่พยายามบุกรุกเข้ามา ยักษ์วาลีมีร่างกายใหญ่โต แข็งแรงและสง่างาม ผิวหนังของเขาเป็นสีเขียวเข้มดังพุทรา และดวงตาสีฟ้าเหมือนน้ำในลำธาร เขามีพลังในการควบคุมน้ำจากลำธารและแม่น้ำเพื่อใช้ในการปกป้องป่าเขา อีกทั้งยังเป็นผู้รักษาความสมดุลของธรรมชาติ ทั้งชีวิตพืชและสัตว์ต่างๆ ทุกเช้าตรู่ ยักษ์วารีจะเดินล้อมรอบขุนเขา ตรวจตราและรับฟังเสียงของธรรมชาติ ต้นไม้จะสื่อสารกับเขาและบอกเขาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงใดๆ ที่เกิดขึ้นในป่าใหญ่ วันหนึ่ง เขาได้ยินเสียงกระซิบจากลำธารว่า
มนุษย์กลุ่มหนึ่งกำลังจะเดินทางมาถางป่าเพื่อสร้างหมู่บ้านใหม่
แม้ว่ามนุษย์เหล่านั้นไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่การทำลายป่านั้นอาจทำให้ความสมดุลของธรรมชาติถูกรบกวน ยักษ์วาลีจึงต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรให้มนุษย์เข้าใจความสำคัญของป่าและขุนเขานี้โดยไม่ใช้ความรุนแรง เมื่อกลุ่มมนุษย์เข้าถึงเขตป่า ยักษ์วารีก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างสง่างาม ท้องฟ้ากลับมืดครึ้ม ลมพัดแรง สายน้ำในลำธารเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง จนทำให้มนุษย์รู้สึกถึงพลังของธรรมชาติที่พวกเขาไม่อาจเห็นมาก่อน และไม่มีใครเคยสัมผัสมาก่อนหน้านี้ หัวหน้าของกลุ่มมนุษย์ยืนขึ้นและถามด้วยความกลัวว่า
เจ้าแม่นไผ มาขวางทางข้อยเฮ็ดหยัง ยืนขวางหูขวางตาข้อย หลีกละหลีกเด้อ ตีนข้อยกึ่งออกเด้อ
ยักษ์วาลีตอบด้วยน้ำเสียงทุ้มหนักแน่น
ข้าพเจ้าคือผู้พิทักษ์ของป่าและเขานี้ ข้าดูแลความสมดุลของธรรมชาติ หากเจ้าทำลายป่านี้ ขุนเขาจะล่มสลาย น้ำในลำธารจะเหือดแห้งหรือท่วม พื้นที่ต่างๆ ชีวิตทั้งปวงจะสูญสิ้น เจ้าไม่สามารถนำความเจริญของตนมาทำลายสิ่งที่เจ้าไม่เข้าใจได้
หัวหน้ามนุษย์ครุ่นคิดและพูดขึ้นว่า
พวกข้อยแค่อยากได้ที่ดินมาสร้างเฮือนเพื่อครอบครัวของข้อย ข้อยบ่ได้อยากทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อยากอยู่ร่วมกับธรรมชาติ เจ้าจะมีทางใดช่วยข้อยได้ไหม
ยักษ์วารีมองพวกเขาด้วยความสงสาร ก่อนจะตอบว่า
หากเจ้าอยู่ร่วมกับป่าโดยเคารพและรักษามัน ข้าก็จะช่วยเจ้าปลูกพืชที่เจ้าต้องการ ในพื้นที่ที่ไม่ทำลายธรรมชาติ สร้างบ้านในเขตที่ไม่ได้เป็นที่อาศัยของสัตว์ป่าทั้งหลาย หากเจ้าเคารพขุนเขา ขุนเขาจะเฝ้ารักและปกป้องเจ้า
จากนั้นมนุษย์ก็เข้าใจ
มันเข้าใจได้ไง
และตกลงที่จะทำตามคำแนะนำของยักษ์วารี พวกเขาสร้างหมู่บ้านอย่างสมดุลกับธรรมชาติ และยักษ์วารีก็เฝ้าดูแลพวกเขาตลอดไป
ตอนจบ
เมื่อเวลาผ่านไป หมู่บ้านที่มนุษย์สร้างขึ้นอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างกลมกลืน ต้นไม้เขียวขจี ยักษ์วารีได้เฝ้ามองความสมดุลนี้อย่างสงบสุข ก่อนที่เขาจะลาลับไปพร้อมกับสายลมและสายน้ำ ทิ้งไว้เพียงคำพูดสุดท้ายให้กับมนุษย์ที่ยังคงก้องอยู่ในสายลม
ธรรมชาตินั้นเปราะบาง แม้ว่าจะยิ่งใหญ่ แต่ก็ต้องการการดูแลจากทุกชีวิต จงปกป้องธรรมชาติด้วยหัวใจของเจ้า เพราะเมื่อธรรมชาติแข็งแรง มนุษย์ก็จะอยู่เย็นเป็นสุข จงจำไว้ว่าธรรมชาติและมนุษย์นั้นเป็นหนึ่งเดียวกันเสมอ จบบริบูรณ์
เหตุใดยายฟ้าจึงแกล้งลองกันใช่ไหม หรืออาจเป็นเพราะว่าใครคนนั้นเขาทำให้เธอ